สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยเบียร์อุบลครับ วันนี้เราจะพาชมเกษตรครับ พาชมรถอุ้มขนาด 2 ตัน 5 ครับ โอ้ มาดูว่าเจอนาที่ไร่ไม่ใหญ่ครับ เจอนาแบบนาล่อง นาล่อง บ้านเฮาเอิ้นนาล่องพี่น้อง เอิ้นนาล่องครับ จะใช้เวลานานไหม เจอนาพื้นที่ไม่กว้างครับ รถใหญ่ธรรมดาครับ เคลื่อนที่ช้า แต่ว่ากินเยอะครับ อยู่กับทีมงานข้าวขวัญรถเกี่ยวครับ ทีมงานจากโซนอำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลครับ อยู่กับไอ้หนุ่มไวไฟ รถปี 56 รถเกษตรครับ เรียกว่ารถบริษัทก็ได้ครับ โอ้ เจอนาไร่เล็กๆ นาแคบๆ <coughs> ก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นักครับ ไม่ใช่ของโปรดของเขาครับ ของโปรดของเขานี่ต้อง โอ้ หนึ่ง ต้องนี่แหละ ระดับ 3-4 ไร่ต่อไร่นะครับ ว่าไร่หนึ่งก็ 3-4 ไร่ โอ้ แจ๋วเลยพี่น้องเอ้ย สายลุยครับ ช่วงนี้แม่ทุกๆทีมงานต้องสู้แล้วครับ เอา เกี่ยวข้าวเสร็จเดี๋ยวก็มาอัดเฟืองอีกนะ อัดฟาง อัดฟาง มีอัดฟางอีกอยู่ครับ โอ้ อันนี้ก็ 12 HP ครับ 23 ไดกิน มอเตอร์ใช้ของไดกินเหมือนกันครับ มอเตอร์ตัวเดิน JO8 ซีโบนะครับ เป็นเครื่องไดเรกครับ ไดเรก ไดเรก อันนี้อยู่ที่ 260 ครับ ว่าสเปคเต็มเลยครับ 8C ตัวนี้ไม่ใช่ J5 นะ J5 ที่จะแตกต่างกันที่กระบอกสูบ บล็อกก็น่าจะเล็กกว่าไม่เยอะหรอกน่าจะเป็นเล็กกว่า นี่ก็เริ่มลุยกันแล้วครับ นี่แหละครับ คือจุดด้อยของรถใหญ่เนาะ แต่ว่าจุดดีมีเยอะครับจุดดี เขามีเยอะครับ มีเยอะกว่าจุดด้อยของเขาครับ รถทุกคันก็มีจุดด้อยมีจุดดีนะครับ ก็ว่ากันไม่ได้ รถคันนี้แกะมือสองมาที่1,400,000โอ้โห คันนี้ต้องลงทุ่งใหญ่ๆครับเพราะว่ารถใหญ่เคลื่อนย้ายยากครับคันนี้ ปากนี่โผล่เยอะเลย3 เมตร 30เยอะๆไปก็40ครับ3 เมตร 4เกี่ยวเร็วดีครับ เกี่ยวคล่องดีครับแม่ฝีมือดีครับประสบการณ์ การขับรถเกี่ยวนี่ไม่ธรรมดาครับ โอ้ผ่านมาตั้งแต่รถเล็กแล้วนะ เดี๋ยวลุยกันต่อรถใหญ่ครับ โอ้โห เกี่ยวสะอาดครับตู้สะอาดมาก แต่ยังไม่เจอหนูนะ ทำงานประมาณ3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มก็เลิกงานแล้ว เมื่อวานเกี่ยวถึง 3 ทุ่มครับ แอมโก้เกษตรพัฒนาครับ ถือว่าเป็นบริษัทใหญ่เลยครับดิ ไม่ต้องเรียกอู่นะ เรียกเป็นบริษัทเลย บริษัทเกษตรพัฒนาครับ ขายสองรุ่นด้วยกัน เจ้าช้าง เฮ้ย โอ้ ฟางนี่เอาไม่ได้แล้ว ไถทิ้งอย่างเดียว ครับ ไม่ได้แล้ว โอ้ ลำบากมากครับ เกี่ยวอย่างนี้ก็ประมาณเกือบ 20 ได้นาทีได้เลย ตั้งลำใหม่ก่อน เฮ้ย มันหล่มเหรอ น่าจะมีหล่มๆ บ้างครับ แหมถ้าเป็นภาคกลางนี่เขาดันใส่นะนี่ เซฟปลอดภัยไว้ก่อนครับขั้นแรก เอาสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฟางตกไกลมากนะนี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมของคุณ FC ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนครับกด Subscribe กดปุ่มถูกใจให้ด้วยนะครับ <laughs> อ่ะก็ไว้เจอกันใหม่ครับ มาดูว่าคลิปหน้าเราจะพาไปดูอะไรครับเผื่อมีคลิปวิดีโอเด็ดๆมันไม่ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ